สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL เนาะจ้าเนาะ มาแล้วมาพ้อกันคือเก่ายามมื้อเช้าสวยๆ มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นก็หาอยู่หากิน เมาะๆ แมะๆ หลังจากที่บ่ได้มายามจักมื้อละ สองมื้อบ่ สองมื้อ ไม่รู้จะมีอะไรหรือไม่มี พอแล้วก็ง่อมๆ อยู่พุ้น หนุ่ยบ่ลงไปดอก มันยาก คือสิแล้วง่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นฝนสิตกแฮงมื้อวานนี่ก็บ่ตกซ้ำ อ้อย้อยๆ จักสิมีหยังบ่มีหยัง มาลุ้นผู้เฒ่า คือมิดแท้ ไปหนองบัวมาแล้ว ไปยามรอบแล้วบ่มีหยังพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งคอนโด สิมีหยังบ่คอนโดก็ได้ เอา โอ้ย เต่าน้อยอีกแล้ว โอ้ย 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 ไม่มีอะไรเลย ถ้าขอดๆ นะบ่แม่น
ถุงปุ๋ยมั้ง
โอ้ย ได้ใส่ถุงปุ๋ยถึงวะ โอ้ย ได้ปลาสลิดตัวหนึ่ง พ่อทักทายหน่อย
สวัสดีพี่น้อง มา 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 เอา นั่น โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งหยัง คือบ่มีหยัง คือเอิ้นคนมาเบิ่ง มีแต่เต่าน้อยตัวหนึ่ง กับปลาสลิด กับปลาอีจนทนตัว เทลงไป เอาไปปล่อยนั่นพ่อ ปลาอีจนน่ะ สระหนองนานั่นแหม พี่น้อง มื้อแลงมีแมวล่าน้อยเด้อ พี่น้อง แมวล่าน้อยมื้อแลง สิได้พบพ้อกับไผเกาะ อีทโปงลางบ่ อีทโปงลางปะทะทีมแมวล่า 2 ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อ แมวล่าน้อย แมวล่าน้อย ส่วนวันที่ 17 18ก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดบัตรราคา 149 บาท วันที่ 17 พี่น้องสิได้พบพ้อกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 18 สิได้พบพ้อกับศิลปินดังมากมาย บ่ว่าสิเป็นเวียงนฤมล เบียร์พร้อมพงษ์ เบลนิพาดา แล้วก็แมน โอ้ สอนสินชัยบ่ สอนสินชัยพี่น้อง เอาไปปล่อยลงสระอันในนาหน่อยนั่น ไปจนนะ ฝนตก โอ้ย จับเอาก็ได้ดอกพ่อใหญ่
สั่นแน่ๆ เอา
เอามือหนูคากล้องแหม หนูบอกว่าจับเอา จกเอา ฝนบ่ตกปลาเลยบ่แล่น เอาไปอยู่บ่อเต่านี่ เอาปล่อยลงนี่ละ เอาไปปล่อยสระหน่อยบ่ ไปจนหน่อยก็เอาไปปล่อยสระ สระที่เพิ่นตั๋วเฮาซื้อนั่นแหม อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ฟ้าวซื้อฟ้าวจอง คุ้มราคา คุ้มค่าเงินของพี่ของน้องล่ะพี่น้อง 149 บาท ได้เบิ่งหมอลำสองคืนเนาะพี่น้องเนาะ บ่หมานปานใดดอกมื้อนี้ ได้ป่นหนึ่ง โอ้ย ปลาสลิดแม่บักใหญ่หนึ่ง ว่าแม่นฝนสิตกแฮง อยู่บึงคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ หลังจากที่ไปยามรอบมาแล้วบ่มีหยังจักโต ก็เลยกลับมาเบิ่งคอนโดอยู่ใต้สะพาน อันนั้นจักของไผบุตั้งอยู่เทิงโคกนะ คือบ่เอาลงน้ำบุนี่ มันบ่ถืกบ่ เขาเจ้าเลยบ่ใส่ ถืกบ่ถืกอีพ่อลาวใส่ไว้เบิดปีเลยนะ
คือบ่ลัก
ฮะ
อันนี้ทางไว้
อิหยังเกาะ
เฮ็ดไปกับคนคือบ่ลักซั่นดอก
เขาบ่ได้ตั้งใจมาลักของคนนั้นเนาะ เขาตั้งใจมาลักของเฮาเนาะ เอาลงไว้คืนแล้วพี่น้อง
ถือกระซ้ายไว้ตามสั่ง
พี่น้อง หลังจากไปยามรอบ ยามคอนโดมาแล้ว มื้อนี้แม่หนุ่ยสิเฮ็ดเมนูหยังวะติ แม่หนุ่ยสิเฮ็ดน้ำยาหนมจีนกินผู้เดียวโกโก้ อันนี้คือปลาดุกที่แม่หนุ่ยโขลก ที่ตำใส่กับเครื่องแกงไว้แล้วเนาะพี่น้อง คือว่ากินผู้เดียวโกโก้วะติ พ่อลาวบ่อยู่ แม่หนุ่ยเฮ็ดน้ำยาลูกเคิ่งเด้อมื้อนี้ ทางนี้แม่หนุ่ยก็เคี่ยวกะทิไว้แล้ว จนน้ำกะทิแม่หนุ่ยแห้งเบิดแล้ว เอาลงไปผัด เฮ็ดน้ำยาหนมจีนกินคนเดียวโกโก้แล้วพี่น้อง นี่ ผัด มื้อนี้เฮ็ดเมนู น้ำยาหนมจีน น้ำยาลูกครึ่ง คนพี่น้องคน ใส่นี่พระบาทา น้ำยาพระบาทา น้ำยาปลาดุก ใส่พระบาทาลงไป อยู่ผู้เดียว เฮ็ดกินผู้เดียว ผัดให้มันหอม แม่หนุ่ยเอาอันต้มปลาดุกตำใส่เครื่องแกงไว้แล้ว เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมก่อน อันนี้คือน้ำต้มปลาเนาะพี่น้อง น้ำปลาร้า แม่หนุ่ยก็สิเทลงไป นี่ รอให้มันเดือดนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันกิน ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มาเด้อ มาเด้อ กินผู้เดียว กินผู้เดียว รอให้มันเดือด น้ำยาปลาดุกเด้อพี่น้อง ปลาดุกก็หาเอง แต่ว่าตีนไก่อันพระบาทานี่ได้ซื้อเพิ่นมา รอให้หม้อเดือดพี่น้อง ขนมจีนโลหนึ่งก็สิได้กินอยู่เบิดมื้อพุ้นล่ะผู้เดียวนี่ อันนี้ตีน อันนี้คือต้มไว้แล้วเนาะพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยก็สะก่อน นี่ ความแซ่บอยู่หม่องนี้ แม่หนุ่ยสิใส่น้ำปลาร้าแซ่บปากแดงลงไปจักหน่อย เพื่อความเข้มข้น เพื่อความนัว นี่ เพราะว่าแม่หนุ่ยสิเฮ็ดน้ำยาลูกครึ่งเนาะ เลยบ่ได้ใส่หลาย อันนี้ก็คือแป้งนัวใส่ลงไป อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่ซะเลยบ่แซ่บเด้อ รอให้หม้อเดือดก่อน แม่หนุ่ยสิเอาตีนไก่ลง อ้าว เดือดแล้ว เดือดแล้ว นี่ก็สิเอาผ้าบาทาลงไป นี่ ต้มไว้แล้วเนาะ เพราะว่ามันสุกแล้วเด้เนี่ย ใส่ลงไป น้ำยาสิข้นจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามัน ขนมจีนมันบ่หลาย นี่นะจ๊ะ น้ำยาปลาดุกตีนไก่ เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้อง ซิมก่อน หาช้อนมาซิมก่อน เอาช้อนมาชิมก่อน แซ่บ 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 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาต้นหอมบืบลงไปพี่น้องนี่ เป็นอันเสร็จพิธี เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มา มา กินขนมจีนนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่มีลูกชิ้นเด้อ มีแต่ใส่พระบาทาไก่ นี่ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีค่ะ